สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม คลิปนี้พามาชมรีวิวเซตไขควงขนาดเล็กจากทาง STANLEY กันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดไขควงนาฬิกานั่นเอง เอาไว้สำหรับซ่อมนาฬิกา ซ่อมแว่นตาหรือซ่อมอะไรที่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ มีหัวสกรูตัวเล็กๆเนี่ยสามารถซ่อมได้หมดเลยนะครับ โดยในเซตเนี่ยจะมีอยู่ 56 ชิ้นด้วยกัน Precision Screwdriver Set นะครับ รหัสชื่อรุ่นของตัวนี้ก็เป็น STHT60090-8 ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะบอกชนิดและก็จำนวนของหัวไขควงที่มีมาในเซตว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหัวแฉก หัวแบน หัวหกเหลี่ยม หัวทอร์กนะครับ ห้าเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มีหมดเลยนะครับ สำหรับตัวกล่องก็จะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าฝาครอบก็จะเป็นใสๆนะ สามารถมองเห็นด้านในได้ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพลาสติกครอบทับอีกทีหนึ่งป้องกันการเกลื่อนของหัวไขควงต่างๆภายในเซตนะครับ สำหรับชิ้นส่วนภายในนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหัวไขควงเนี่ยก็จะมีการชุบโครเมียม สวยๆแบบนี้เลยนะ มีหลากหลายประเภทมากจริงๆ ก็คือมีอยู่เซตเดียวเนี่ยสามารถใช้งานในการขันสกรูได้น่าจะทุกแบบเลยนะผมว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันนะครับ ในส่วนของด้ามไขควงตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีการเคลือบยาง มีทำ texture ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนท้ายตรงนี้สามารถหมุนได้เวลาใช้งานนะครับ มันจะทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของก้านไขควงตรงนี้สามารถที่จะถอดออกได้ ก็คือแล้วแต่นะครับว่าเราต้องการใช้แบบสั้นหรือจะต่อเสริมความยาวแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีสายอ่อนนะครับมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาใช้งานเราก็เอาไปใช้งานในพื้นที่ที่เราไม่สามารถขันตรงๆได้ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูหัวไขควงที่มีมาในเซตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทุกๆตัวเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือชนิดแล้วก็จำนวนของหัวไขควงที่มีมาให้ในเซตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบสามแฉกนะครับ นะครับ มีมาให้เยอะมากจริงๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูจนครบทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นพวกหัวหกเหลี่ยม อันนี้ก็เป็นแบบลูกบล็อกนะครับ แล้วก็ที่พิเศษขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นหัวแม่เหล็ก ในกรณีที่เราทำงานแล้วก็สกรูตกหล่นเข้าไปข้างในตัวเครื่องที่เราทำการซ่อมแซมไม่สามารถหยิบหรือว่าใช้คีมในการจับออกมาได้ แล้วก็ใช้หัวแม่เหล็กตัวนี้ไปดูดออกมาได้นะครับ นี่คือทั้งหมดที่มีในเซตก็ประมาณนี้
ในเรื่องของการใช้งานก็เอาไว้ขันสกรูตัวเล็กตัวน้อยต่างๆนะครับงานซ่อมแซมนาฬิกาเปลี่ยนถ่านหรือไม่ก็พวกงานแว่นตาต่างๆ เพราะว่าสกรูมันจะตัวเล็กๆมากจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าใช้ไขควงทั่วๆไปเนี่ยมันจะขันไม่ได้เพราะหัวมันจะใหญ่เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ช่วยให้ประหยัดงบดี ถ้าหากว่าตัวไหนเราสามารถทำเองได้
เราก็เอาไว้ขันสกรูตัวเล็กๆต่างๆแบบนี้นะครับ สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ ต้องบอกว่าหัวไขควงที่มีมาในเซตเนี่ยคือเขามีมาให้แบบเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีหัวแม่เหล็กแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราทำสกรูอะไรต่างๆ ตกหล่นไปนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้มือหรือว่าคีมหยิบจับออกมาได้ก็ใช้หัวแม่เหล็กแบบนี้นะครับในการดูดเข้าไป นะครับ แม่เหล็กนี่ถือว่าดูดแรงมากเลยนะครับเห็นไหม3ตัวได้สบายสบายเลยเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็เป็นข้ออ่อนนะครับ เอาไว้ใช้งานในพื้นที่ที่เราไม่สามารถขันตรงๆได้นะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ
ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับชุดไขควงนาฬิกาจากทาง STANLEY เพราะว่ามีหัวมาให้เปลี่ยนแบบครอบจักรวาลเลย ไม่ว่าจะสกรูในรูปแบบไหนตัวนี้ก็สามารถที่จะขันได้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานขันสกรูตัวเล็กตัวน้อยต่างๆ ใช้งานได้ดีเลย สำหรับไขควงชุดนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ดังนั้นแล้วตอนที่ผมทำคลิปวิดีโออยู่เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบราคาเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าราคามาแล้วนะผมจะแจ้งราคาให้ทราบใต้คลิปวิดีโอตรง description รวมไปถึงลิงก์สินค้าตัวนี้ด้วยเผื่อท่านไหนสนใจ อยากได้ไปใช้งานก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูแล้วยังไม่เห็นราคาก็แสดงว่าราคายังไม่มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ